สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตา การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ ติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้ววันนี้ตาก็จะมาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าบางเรื่องไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นไรนะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้ พยายามปรับเปลี่ยนมุมมองบางอย่าง ให้มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอเลย เอาละค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับในเดือนตุลาคม คือเรื่องอะไรคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ เอาละค่ะ ตาขอเช็คพลังงาน ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ไพ่สำหรับนี้นะคะ วันนี้ฝนที่บ้านน้องตาตกหนักมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ 10 ดาบค่ะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ The Empress ค่ะ 10 เหรียญค่ะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ 6 ดาบค่ะ หรือถ้าคุณไม่ใช่ราศีที่น้องตาแจ้งไป คุณจะต้องมารับเรื่องเซอร์ไพรส์นี้ของคุณในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเจ็บปวดมากๆเลย ก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องบางเรื่องก็ไม่ค่อยตรงใจคุณมากนัก หรือไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือโชคชะตาของฉันทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ โชคชะตาของฉันทำไมถึงไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ ที่คุณผ่านมานะคะ แต่ณเวลานี้สิ่งที่คุณเจ็บปวดมา ในเรื่องต่างๆที่คุณได้รับมา เรื่องที่คุณไม่สมหวัง เรื่องที่คุณรู้สึกชอกช้ำ แล้วก็มันทุกข์ระทม โดยที่คุณก็ไม่สามารถที่จะแบกรับความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไปนะคะ มันได้จบลงแล้ว เพราะว่าจะไม่มีเรื่องไหนที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะไปต่อไม่ได้อีกแล้วนะคะ ทุกเรื่องกำลังจะ ถูกแสงอาทิตย์นะคะ ถูกแสงอาทิตย์ดวงนี้เยียวยาคุณ คุณจะได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวของคุณ ได้เติมเต็มครอบครัวของคุณ ให้มีความรู้สึกที่ดี ให้มีเงินมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ คุณปรารถนาที่จะทำให้ครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีการคาดหวังที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือ สิ่งที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะเชิดหน้าชูตาครอบครัวของคุณนะคะ ให้ครอบครัวของคุณไม่อายใคร แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณเลือกที่จะ เดินออกมา จาก สิ่งที่คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณรู้สึกได้รับการเยียวยาแล้วนะคะ ณ เวลานี้รู้สึกว่าเรื่องที่คุณผ่านมาที่มีการเจ็บปวด คุณรู้อยู่แล้วว่าโชคชะตาของคุณ มันไม่ได้สิ้นสุดอยู่แค่นี้ ความเจ็บปวดทำให้เราได้ตื่นรู้ ความเจ็บปวดทำให้เราพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน เพื่อจะเป็นคนที่สามารถ ยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเราเอง และ เติบโตประสบความสำเร็จเป็นคนที่มั่นคงในทุกๆเรื่องนั่นเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ นอกจาก มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองแล้ว ยังสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับครอบครัวของคุณได้ด้วย และถ้าคุณปรารถนาที่จะมีลูกหรือมีบุตรนะคะ คุณจะได้มี หรือปรารถนาที่จะ ทำอาชีพเสริม หรือว่าอาชีพหลักที่เกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรกร หรือว่าการ ส่งออกดอกไม้ การปลูกดอกไม้ การทำร้านดอกไม้ จัดช่อดอกไม้แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณก็จะได้ทำ เอาละค่ะ คุณจะได้เลือกเดินออกมาในเส้นทางที่คุณเจ็บปวดแล้ว จะไม่มีเรื่องไหนที่มันจะทิ่มแทงหัวใจคุณไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว แสงอาทิตย์ที่มันตก มันกำลัง ฉายแสงเริ่มต้นวันใหม่ของคุณได้แล้วนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ใดคะที่คุณจะได้รับในเดือนตุลาคมตาใช้สำรับนี้นะคะ เอาละค่ะ ความเจ็บปวดของคุณ จะถูกเยียวยา จากตัวของคุณเอง ให้ลุกขึ้นมาสู้ ในชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้ได้อีกครั้ง เรามาดูเรื่องเซอร์ไพรส์กันนะคะ 5 ดาบค่ะ เดทค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เอาละค่ะ ตากำลังมองว่า คุณจะได้เรียนรู้ แพทเทิร์น ในชีวิตของคุณ เป็นบทเรียนบทใหม่ เป็นชีวิตแบบใหม่ที่คุณจะได้เริ่มต้น คุณอาจปรารถนาที่อยากที่จะ มีรายได้เสริม หรือการลงทุนทำธุรกิจนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีการ ร้อยเรียง เส้นด้ายของคุณในชีวิต เพื่อที่ ชีวิตของคุณที่มีการเจ็บปวด ที่มันความเจ็บปวดนั้น หรือว่าความผิดหวังนั้นมันกำลังปริแตกออกมา คุณจะสามารถแก้ไขและเย็บกลับเข้าไปใหม่ ในร่างกายของคุณ แต่สิ่งที่ได้กลับไป คือความอุดมสมบูรณ์ การที่คุณเป็นคนที่คิดบวกได้มากขึ้น การที่คุณมีการทิ้งตัวตนที่ค่อนข้างที่จะดื้อดึงดื้อรั้น ความเป็นคนหัวร้อนง่าย คุณจะ ได้ จบสิ้น นิสัยเดิมๆ เริ่มต้นนิสัยใหม่ สิ่งที่มันไม่ดีมันกำลังจะตายไปจากชีวิตของคุณแล้ว แพทเทิร์น หรือความผิดหวัง ความเจ็บปวดที่มันปริออกมา มันได้ถูกหลุดออกมาจากร่างกายของคุณแล้ว ความผิดหวังเหล่านั้น หรือความเจ็บปวดเหล่านั้น เปรียบเหมือน ยาฆ่าแมลง เปรียบเหมือนสิ่งที่คุณจะไม่ไปสนใจมัน จะไม่ได้ดื่ม ไม่ได้กิน และจะไม่ได้นำพลังงานลบเหล่านั้น มาใช้ชีวิต ต่อไปนี้ ในวันข้างหน้าอีกแล้ว เพราะฉะนั้นมันกำลังตายไปจากหัวใจของคุณ คุณกำลังได้ลงไปเรียนรู้ กับจิตภายในของคุณ กับการที่คุณจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีมากกว่าเดิม เป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เด็กถือไม้เท้าใบนี้ตากำลังมองว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นี้นะคะ คุณจะได้มีการเรียนรู้ในเดือนตุลาคม เป็นความรู้เพิ่มเติม อาจจะมาจากคลิป YouTube เป็นวิดีโอ หรือว่ามาจากหนังสือเป็นต้นนะคะ คุณจะใส่ใจตัวเองได้มากขึ้น ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีการ ย้ายที่เรียน หรือว่าการลงเรียนคณะต่างๆนะคะ ถ้าเป็นคุณน้องๆที่มาดูนะ คุณจะได้เริ่มต้นคิดว่าฉันจะเรียนสิ่งไหน เพื่อที่ฉันจะได้พัฒนาศักยภาพของฉัน เมื่อจบมาฉันจะทำงานอาชีพแบบไหน นะคะ ตาก็จะเน้นย้ำว่า ถึงแม้ว่าครอบครัวของคุณ บอกว่าเรียนหมอสิดีที่สุด เรียนวิศวะสิดีที่สุด ตาก็อยากจะเน้นย้ำให้ทุกคน ลองมองดูว่าการที่ครอบครัวของคุณบอกแบบนั้น ถ้าคุณรักคุณชอบก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ชอบนะ แต่คุณจะต้องเรียนเพื่อครอบครัว ตาจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเรียนเพื่อครอบครัว คุณจะไม่ได้มีความสุขมากนัก ไม่ว่าอย่างไรถึงแม้ว่าคุณจะอดทนเรียนจบมา แต่ตาก็มั่นใจว่างานที่คุณจะได้ทำก็มักที่จะไม่ตรงสายเสมอ คุณจะได้ทำอย่างอื่นที่คุณชอบเสมอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็จะเน้นย้ำว่าคุณอาจจะมีการไปพูดกับพ่อแม่ของคุณว่าขอ เรียนคณะที่คุณมีการชอบเพิ่มเติมได้ไหม เพื่อที่จะต่อยอดในชีวิตของคุณได้อย่างไร มีการวางโครงการ มีการเขียนโครงการให้พ่อแม่ของคุณดูนะคะว่า 1 2 3 4 มีการ compare กันว่าถ้าเรียนแบบนี้จะได้แบบไหน ถ้าเรียนแบบนั้นจะได้แบบไหน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ จะต้องเริ่มจากสิ่งที่คุณรักคุณชอบจริงๆนะคะ หรือสำหรับบางคนที่ปรารถนาที่จะได้เริ่มต้นงานที่ใหม่ คุณก็มีการไปสมัครงานและมีการรอคอยผลอยู่ คุณจะได้เริ่มต้นกับที่ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมี passion มีพลังงานอย่างเต็มเปี่ยมมากๆกับการเริ่มต้นงานที่ใหม่นั่นเองนะคะ หรือคุณอาจจะปรารถนาโยกย้ายที่จะไปเรียนต่อต่างจังหวัดหรือเรียนต่อต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งโยกย้าย ไปอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นเด็กๆที่ค่อนข้างที่จะชอบ จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่า มีความสุขแล้วก็เติมเต็มชีวิตของคุณให้มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะใบต่อไป เรื่องเซอร์ไพรส์การเปลี่ยนแปลงนี้ การจบสิ้น ราชาถือเหรียญค่ะ ตาขอเปิดเพิ่มนะคะ 4 เหรียญค่ะ ราชินีถือเหรียญค่ะ ว้าว ขออนุญาตกดกิ่งนะคะ ออกมาทั้งราชาราชินีเลย สำหรับบางคนที่ปรารถนาในเรื่องคู่รักคนรัก คุณจะได้เจอกับคนที่มีความมั่นคง เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่รักคุณสุดหัวใจ พร้อมที่จะทุ่มเทให้คุณ ในทุกๆลมหายใจนะคะ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้ถูกเยียวยา support จากคู่ของคุณ จะรู้สึกว่ามี passion ในการดำเนินชีวิต แค่มีเขาอยู่เคียงข้าง คุณก็พร้อมที่จะต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหานั่นเองนะคะ หรือสำหรับบางคน ที่ปรารถนาในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณจะได้รับเงิน อาจจะมาจากการเริ่มต้นทำงานที่ใหม่แล้วคุณมีการได้ปรับเงินเดือนที่มากขึ้นที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณแล้วก็คู่รักของคุณหรือว่าครอบครัวของคุณได้มากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีการนำเงินไปปิดหนี้ปิดสินบางอย่างนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า ในเดือนตุลาคมนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์นี้ คุณอาจจะมีการ รักตัวเองได้มากขึ้น เยียวยาหัวใจตัวเองได้มากขึ้นแล้ว และหลังจากที่รักตัวเองได้มากขึ้น คุณก็จะส่งมอบพลังงานที่เป็นพลังงานด้านบวก ให้กับผู้คนอื่นๆบนโลกใบนี้ด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า แค่ฉันบอกรักตัวเอง ฉันก็มีพลังงานที่จะต่อสู้กับคนที่คิดลบหรือต่อสู้กับพลังงานด้านลบในแต่ละวันแล้วนั่นเองนะคะ อย่างที่ตาบอกอยู่เสมอ วิธีการตอบสนองต่อสถานการณ์ในชีวิต จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตนะคะ เอาละค่ะ อยู่ที่ว่าในแต่ละวัน คุณตอบสนองทางด้านอารมณ์ กับพลังงานด้านลบแบบไหน ถ้าคุณรู้สึกหัวเสียหัวร้อน พร่ำบ่นทั้งวัน คุณจะได้เจอเรื่องเหล่านั้นอยู่ทั้งวันที่เป็นพลังงานด้านลบ คุณลองสังเกตนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า สิ่งนี้แหละ ถ้าคุณนิ่งกับตัวเองได้มากพอแล้วคุณรู้ว่า คนนี้แหละคือเขารู้ครูบาอาจารย์ของคุณ ที่เขามาพูดไม่ดีกับคุณ ที่เขาทำให้คุณมีสติได้มากขึ้น ที่ทำให้คุณเป็นคนที่ใจเย็นได้มากขึ้น คุณก็จะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้ คุณจะไม่หัวร้อนอีกแล้ว เพราะว่าอยู่ที่ว่าคุณรับมือกับ อารมณ์ของคุณหรือกับอารมณ์ของผู้อื่นได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะใบต่อไปค่ะ 6 ดาบค่ะ เห็นไหมคะ 6 ดาบใบนี้กับ 6 ดาบใบนี้ก็ขึ้นมาตอกย้ำว่า คุณจะได้เดินออกมา จากสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวคุณเลย หรือจากพลังงานด้านลบนะคะ สถานการณ์ต่างๆมันกำลัง ที่จะเปลี่ยนแปลง เรื่องเซอร์ไพรส์นี้ที่คุณจะได้รับ คุณจะรู้สึกได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ให้เป็นคนที่มีความคิดบวกมากขึ้นจริงๆ ให้เป็นคนที่รักตัวเองได้มากขึ้นมากๆเลยจริงๆนะคะ 6 ดาบ 2 ใบนี้ขึ้นมายืนยันอย่างแน่นอนแล้วว่า สิ่งที่แย่ๆ สิ่งที่มันเป็น เรื่องที่เจ็บปวดเหล่านั้นมันได้ตายจากคุณไปจริงๆนะคะ เอาละค่ะ ใบต่อไป Judgment ค่ะ เดือนแห่งการพิพากษา ตาขอขยาย Judgment ต่อเลยนะคะ 8 เหรียญค่ะ 3 ไม้เท้าค่ะ The Empress ก็ขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคน มันจะว้าวไปไหนคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ใต้สำรับคือ 7 เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า เอาละค่ะ น้องตาเปิดเยอะหน่อยนะคะ 8 เหรียญใบนี้ คุณจะได้มีการตัดสินใจลงมือทำ take action บางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วนะคะ และสิ่งเหล่านั้นกำลังจะกลายเป็นเงินเป็นทอง กำลังจะกลายเป็นโชคลาภที่คุณได้สรรสร้างด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้ว3ไม้เท้าใบนี้ตากำลังมองว่าคุณจะได้ยืนหนึ่ง ถ้าคุณมีการทำงานประจำ แล้วคุณปรารถนาที่จะลงมือทำพรสวรรค์ของคุณให้มีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้น คุณจะได้ทำและจะมั่นคงมากๆทั้งงานประจำ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แถมยังจะมีงานเสริมที่ทำรายได้ให้กับคุณทั้งยามหลับยามตื่น นั่นเองนะคะ The Empress ก็ขึ้นมาย้ำว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้สรรสร้างชีวิตด้วยตัวของคุณเอง จะได้รดน้ำพรวนดิน ไม่ว่าคุณปรารถนาที่จะแต่งงาน ปรารถนาที่จะได้โรยเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้คุณได้เติบโตเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็จะได้รับสิ่งนี้ ต้นไม้ของคุณจะค่อยๆงอกงามนะคะ เหมือน 7 เหรียญ 7 เหรียญใบนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องลงมือทำ เพราะเมื่อคุณ take action คุณจะได้เก็บเกี่ยวต้นไม้ต้นนี้ของคุณ และคุณจะรู้สึกรักมากๆ หรือคุณอาจจะมีงานอดิเรกที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าตายกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการประดิษฐ์ คุณอาจจะเป็นคนที่ประดิษฐ์ในเรื่องของโคมไฟกระดาษก็ได้นะคะ แล้วถ้าคุณมีการประดิษฐ์โคมไฟของคุณ สิ่งเหล่านั้นคุณสามารถที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณได้รับรายได้เพิ่มมากขึ้น เป็นการขายตามช่องทางต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันคือ DIY เพราะสิ่งเหล่านั้นมันคือลิขสิทธิ์ที่คุณมีการได้โรยเมล็ดพันธุ์ หรือว่าการ take action ลงมือทำ แล้วคุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วไพ่เด็กถือเหรียญ เรื่องเซอร์ไพรส์นี้ที่คุณจะได้รับในเดือนตุลาคมนะคะ คุณจะได้เรียนรู้เหมือนเด็กๆนะคะ เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า เห็นไหมคะ เด็กๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ขออนุญาตขยับไพ่นะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์นี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคม คุณจะได้มีการเรียนรู้ และก็ take action ในงานเสริมหรือว่าธุรกิจของคุณ คุณจะได้เจริญเติบโต ตอนแรกๆคุณก็จะเป็นเหมือนเด็กๆ ที่ค่อนข้างที่จะอยากเรียนรู้ในหลายๆเรื่อง โลกใบนี้มีสิ่งต่างๆมากมายที่จะทำให้คุณได้มีรายได้ได้มากขึ้น อยู่ที่ว่าคุณจะขจัดความคิดที่ว่า เดี๋ยวค่อยลงมือทำนะ เดี๋ยวค่อย take action ถ้าคุณยังไม่ได้ปัดเป่าความคิดเหล่านั้นทิ้งไป คุณก็จะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเพิ่มเติม คุณก็จะอยู่ที่สเต็ปหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีการโรยเมล็ดพันธุ์ ไม่ว่าจะเรียนรู้เรื่องไหนที่ทำให้คุณมีศักยภาพและพัฒนาตัวของคุณเองให้เป็นคนที่ได้รับความมั่งคั่ง ให้เป็นคนที่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง คุณจะได้รับ 7 เหรียญ 8 เหรียญ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญของคุณ จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากๆ พลังงานของคุณไม่ธรรมดา เพราะคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ และเติบโตเป็นคนที่ดีมากขึ้นมากกว่าเดิมในทุกๆวันนั่นเองนะคะ แล้ว อย่างที่ตาบอก คุณจะสนใจ ไม่ว่าเรื่องไหนที่จะสามารถทำเงินทำทองให้กับคุณได้ คุณจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้ เพราะ คุณเป็นคนที่ มีการ สร้างสมดุลให้กับตัวเอง เช่นถ้าคุณทำงานประจำอยู่ คุณอาจจะเป็นคนที่ใส่หูฟังข้างหนึ่งตอนทำงาน แล้วก็เรียนรู้ความรู้อื่นๆเพิ่มเติมไปด้วย ในเวลาที่คุณทำงานประจำอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือคุณอาจที่จะ ชอบอ่านหนังสือในเวลาว่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะได้ ใช้เวลาไปกับ การพัฒนาตัวเอง และคุณจะมีความสุขมากๆนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่พันตา อยากจะบอกกับทุกคนว่าอะไรคะ สัก2ใบนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้ไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะคะทุกคน สำหรับบางคนที่อาจจะได้รับมรดกตกทอดนะคะ เป็นของที่มีมูลค่าจากครอบครัวของคุณ หรือถ้าคุณปรารถนาที่จะดึงดูดทรัพย์สมบัติของที่เป็นมูลค่าเป็นหีบสมบัติของคุณ เป็นทองที่เป็นทองรูปพรรณหรือว่าทองที่เป็นทองแท่งนะคะ คุณก็จะได้รับ ทรัพย์สมบัตินี้ไปอย่างแน่นอน แสงสว่างความระยิบระยับเห็นไหมคะ ว่ามันสะท้อนเข้าตาของคุณมากแค่ไหน คุณจงมารับสิ่งนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณ ณ เวลานี้ขอบคุณเลยนะคะ แล้วก็ สำนึกรู้คุณนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ ตอนนี้ปรารถนาสิ่งไหน ให้เขียนทุกๆวัน ถ้าบางคนเขียน 10 ข้อไม่ได้ ให้เขียน 5 ข้อทุกๆวันว่า สิ่งที่คุณปรารถนามากที่สุดคือเรื่องอะไร และคุณจะสร้างความมั่นคง สร้างหนทางที่คุณจะได้นำพาทรัพย์สมบัตินี้มาอยู่ในคลังของคุณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งใบ ริเริ่มค่ะ คุณจะได้มีการเรียนรู้นะคะ ความสามารถของคุณ จะส่องแสง จะทำให้คุณได้โชว์ศักยภาพ คุณจะได้ทำให้ผู้อื่นได้เห็นเป็นคนที่ก่อกำเนิดในสิ่งนี้ที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง เป็นคนที่สามารถสรรสร้างริเริ่มความคิดแบบใหม่ที่คุณเป็นคนคิดได้เอง เป็นลิขสิทธิ์ของคุณอย่างที่น้องตาบอกนะคะ แล้วคุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณอย่างแน่นอน สีเขียวเหนี่ยวซับนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำรับถัดไป ไพ่แรปปิดนะคะ เรามาดูกันว่า น้องอยากบอกอะไรนะคะ อีกสัก2ใบ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณ หรือคุณอาจจะมีการเลี้ยงกระต่าย เลี้ยงนก หรือว่าเลี้ยงแมวนะคะ ถ้าบางวันคุณอาจจะมีความรู้สึกแย่กับตัวเอง หรือว่ามีความคิดด้านลบในบางเรื่อง แล้วคุณรู้สึกว่า ทำยังไงฉันถึงจะเลิกคิดได้นะ คุณจะต้องไปอยู่กับสัตว์เลี้ยงของคุณ ให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้เยียวยาหัวใจ ได้เยียวยาจิตใจของคุณนั่นเองนะคะ เพราะสัตว์เลี้ยงเขาจะมีความพิเศษ ที่ทำให้คุณยิ้มได้ ยิ้มออกมาโดยไร้เงื่อนไขนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องไหน คุณจะผ่านไปได้เสมอนั่นเองนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ โอ้ ใบนี้กระเด็นออกมานะคะ ว้าว ความมั่งคั่งของทุกสิ่ง คุณจะร่ำรวย การงานความรักสุขภาพ สุดยอดไปเลย สัญลักษณ์ของทั้ง 12 ราศี ใช่ไหมนะ ใช่แหละ คุณจะได้รับการเติมเต็มจากจักรวาลของคุณหรือจากตัวคุณเองนะคะ แล้วคุณจะได้รับความมั่งคั่งจากทุกสิ่งจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณจงมารับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นี้ การประสบความสำเร็จยืนหนึ่ง ในทุกเส้นทางที่คุณเลือกเดินไปเลยค่ะ ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลย เอาละค่ะ ตาขอไพ่นางฟ้าอีกสัก2ใบนะคะ ให้นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ Improve Health ค่ะ คุณอาจจะต้องมีการดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงมากขึ้น อาจจะเป็นการนั่งสมาธิ อาจจะเป็นการออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งฟังคลื่นอัลฟานะคะ ที่เป็น Zen Music นะคะ เพื่อที่จะเยียวยาจิตใจหรือว่าพลังงานของคุณให้กลับมา fresh ให้กลับมารู้สึกสดชื่นกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ว้าว Perfect Timing ค่ะ เวลาของคุณเหมาะสมและควรค่า มันคือเวลานี้นั่นเองนะคะ ในเดือนตุลาคม ขอให้คุณมารับพลังงานบวกของคุณไป ให้คุณมารับคำทำนายนี้ของคุณไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิด คุณพูด คุณโพสต์ คุณคอมเมนต์ คุณจะได้รับทุกสิ่งเลย และจงจำไว้เสมอว่า การยอมแพ้เร็วเกินไป ไม่ใช่กฎแรงดึงดูดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม และคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ